การ casting วันนี้จะไม่เหมือนกับการ cast ที่ผ่านมา แล้วนางแบบคนไหนที่ cast ผ่าน จะได้เซ็นสัญญาเป็น brand ambassador ให้กับผลิตภัณฑ์ของลูกค้า และอาจมีงานระยะยาวในรูปแบบอื่นๆ ทั้งโชว์ตัวเดินแบบ หรือการเปิดตัวในต่างประเทศ ผมหวังว่าทุกคนจะเต็มที่ที่สุด ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้เลยครับบอส
อุ๊ย ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่างานนี้เขาให้นางแบบหน้าช้ำแบบเธอมา cast ด้วย
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันแหละ ว่างานใหญ่ขนาดนี้ จะเชิญพริตตี้สายสกอยอย่างเธอมา cast ด้วย
แหม วันนี้เปลี่ยนแป้งเหรอจ๊ะ
ใช่ ทำไมเหรอ
ก็วันนี้เธอดูหน้าด้านเป็นพิเศษนะสิ
นี่แกว่าฉันเหรอ
เอ้า ก็อยู่กันสองคน ไม่ว่าเธอเราจะว่าใครละจ๊ะ
แก
ขอโทษที่รอนะครับ ชุดพร้อมแล้วไปเตรียมตัวที่ห้องได้เลยนะครับ อีก 20 นาทีจะเริ่มแคสนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณชีต้า
ฝากก่อนเถอะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ใครใช้ให้คนอย่างแกเอาชุดแคสไปทาบตัวอย่างนั้นฮะ
ขอโทษค่ะ ฉันแค่อะไรของแก เป็นแค่ทีมงานสะเอะอยากจะใส่ชุดนางแบบ ใฝ่สูงจริงๆเลยนะ
อ๋อ หรือว่าเธอคิดว่าจะใส่ชุดนี้เข้าไป casting กับเขางั้นสิ
สภาพกระเซาะกระเซิง ดูไม่ได้ขนาดนี้ เจียมกะลาหัวไว้หน่อยก็ดีนะ
เอ๊ะ แต่สภาพแบบเธอก็เป็นนางแบบได้นะ
แบบนี้เนี่ยนะ ใครจะจ้าง
ก็นางแบบผ้าถุงผ้าขาวม้า ไม่ก็พริตตี้งานวิ่งควายไง นี่สวยที่สุดได้แค่นี้เหรอจ๊ะ ถ้าหนังหน้าจะไม่ไหวขนาดนี้ ถอนตัวตอนนี้ยังไม่สายนะ
แหมทำมาเป็นพูดดี ที่แท้ก็รีบไล่ เพราะกลัวว่าฉันจะได้งานนี่เอง
โธ่ฉันก็แค่เตือนด้วยความหวังดี เพราะว่าถ้าเกิดเธอไม่ได้งานขึ้นมา คงจะอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนแล้วล่ รีบกลับตอนนี้ก็ยังทันนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครกันแน่ที่จะต้องกลับ ทำอะไรของแกเนี่ย
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อเลยนะ แค่งานคราวก่อนก็มีคนโดนแบบนี้ คิดว่าฉันไม่รู้หรือไง
พูดเรื่องอะไรของเธอ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ไม่ต้องมาสตอเลยนะ ถ้าไม่ใช่แก แล้วมันจะเป็นใคร
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องไง ถ้าแกยังใส่ร้ายฉันอีก ฉันจะฟ้องแกให้หมดตัวเลย
อ๋อ ฟ้องเหรอ ได้
แกตบฉันเหรอ
แกทำอะไรฉัน เก่งนะใช่ไหมตั้งแต่ได้ฉัน เก่งแกนั่นแหละเก่งใคร
ตายแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย
โอ้ยตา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 ยพังหมดแล้วงานฉัน โอ้ย
พวกแกนั่นแหละนางพิมพ์
แก
โอ้ยพอแล้วยังจะมาทะเลาะกันอีก งานนี้อย่าว่าแต่พวกเธอเลยโมเดลลิ่งนี้ก็จะโดนปิดไปด้วย พอพวกเธอสองคนทำอะไรโง่ๆแบบนี้ไง
หนูขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะคุณชีต้า
เฮ้ยแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยฉัน งานก็ใกล้เริ่มแล้วด้วย แย่แล้ว พวกเธอนะพวกเธอ ลูกหมู
นี่ ใครใช้ให้แกแต่งชุดแบบนี้คะ
หรือว่าเป็นแผนของแกฮะที่ทำให้พวกฉันตีกันอ่ะฉันว่าอยู่แล้วเชียว
จัดการมาเลยนะคะคุณชีต้า
พวกคุณสองคนหยุดได้แล้ว ผมเป็นคนขอให้คุณลูกหมูลองชุดนี้เอง
นี่มันเรื่องอะไรกันคะคุณปีเตอร์
ใช่ค่ะ ทำไมยายมันนอกนี่ได้ใส่ชุดนี้ล่ะคะ
พวกคุณมีสิทธิ์ถามผมแบบนี้ด้วยเหรอ งานผมแทบพังเพราะพวกคุณตีกันนะ และที่สำคัญ ผมมั่นใจว่าคุณลูกหมูมีสิทธิ์ที่จะได้ใส่ชุดนี้เหมือนกัน
ถ้านางแบบมาแล้วเธอค่อยยกน้ำเข้าไปนะ อ้อแล้วก็อย่าลืมดูแลพวกความสะอาดด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณชีต้า
จ้า
ฮัลโหลจ้ะแม่ สบายดี นี่ก็ทำงานอยู่นะ คุยได้ หนูก็กำลังคิดถึงพ่อกับแม่พอดี จ้า ไม่เหนื่อยหรอก อืม ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูมาทำงานที่นี่ไม่ถูกหลอกแน่นอน ก็เริ่มจากเป็นทีมงานนี่แหละ จะได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่งตัวกันแบบไหน ไว้พอเก่งแล้ว หนูจะเป็นนางแบบอย่างที่ตั้งใจนะ พ่อกับแม่รอก่อนนะจ๊ะ ไว้หนูเริ่มดังเริ่มมีตังค์หนูจะรับพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยนะ คิดถึงนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วย จ้า สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ใครใช้ให้คนอย่างแกเอาชุดแคสมาทาบตัวอย่างนั้นฮะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะบอส มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมมีเรื่องอยากขอความเห็นคุณหน่อยนะครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าทำไมคุณวากับคุณบีมถึงเหมาะกับการ casting ในวันนี้ล่ะครับ
ก็เขาทั้งสวยทั้งเก่งทั้งคู่เลยนี่คะ
เหรอครับ แล้วคุณล่ะ
ฉันเหรอคะ บอสหมายความว่ายังไงคะ
คุณเองก็สวย ก็เก่งเหมือนกันนี่ครับ ทำไมถึงไม่ลอง casting ดูล่ะ
อย่ามาล้อเล่นกับฉันเลยค่ะบอส ฉันไม่เหมาะหรอก
ไอ้คำว่าไม่เหมาะอย่างที่คุณพูดเนี่ย ไม่มีใครมากำหนดได้หรอก นอกจากตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากเป็นนางแบบ สิ่งแรกที่คุณควรจะต้องมีคือความมั่นใจนะครับ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาทำลายความมั่นใจของคุณเด็ดขาด เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะบอส ขอบคุณค่ะบอส
ไม่ต้องรีบขอบคุณผมหรอก ตกลงคุณจะลองชุด casting ไหม
ค่ะ
แต่คุณปีเตอร์คะ ยายนี่ไม่มีประสบการณ์ด้วยซ้ำจะเอามา cast งานแข่งกับพวกเราได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ เอามาเป็นตัวถ่วงซะเปล่า
พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกประสบการณ์และความสามารถมันฝึกฝนกันได้ แค่ต้องใช้ความพยายาม แต่พฤติกรรมของพวกคุณสองคน พยายามแค่ไหนก็แก้ไม่ได้แล้ว เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากที่นี่ได้แล้ว พวกคุณไม่ผ่านการแคสในวันนี้ เสียใจด้วยนะครับ
แต่พวกเรายังไม่เทหน้ากล้องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
พวกคุณรีบไปได้แล้ว ก่อนที่จะไม่มีที่ยืนในวงการนี้ คุณชีต้าผมฝากจัดการทางนี้ด้วย
ได้ครับ เอาเก็บของ
พี่ชีต้าคะ
เร็วๆ จะไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกล่ะ เอาอายขายที่หน้าเขาหมด
พร้อมไหมคุณลูกหมู
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ
เต็มที่เลยนะครับ คุณลูกหมู
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ยิ้มยิ้มหน่อย โอเคสวย เออ
อืม ดีมาก ลูกค้าตอบกลับมาแล้ว ข้อมูลสมบูรณ์มาก ไม่ผิดหวังจริงๆ ที่ผมไว้ใจให้พวกคุณดูแลลูกค้าคนนี้
บอสชมเกินไปแล้วค่ะ
งั้นแบบนี้เราก็ได้เซ็นสัญญาแน่นอนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ผมจองร้านอาหารไว้แล้ว น่าจะเซ็นสัญญาแล้วก็เลี้ยงขอบคุณภายในวันนี้เลย
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปเตรียมเอกสารสำหรับการเซ็นสัญญาก่อนนะคะ
อืม ดี แล้วก็รบกวนพวกคุณไปรอที่ร้านก่อนนะ เดี๋ยวผมเสร็จธุระแล้วจะรีบตามไป
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ กี่ท่านครับ
สี่ที่ค่ะ จองไว้ในชื่อคุณปีเตอร์
อ๋อ ครับ เชิญโต๊ะนี้ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จะสั่งอาหารเลยไหมครับ
ขอเป็นเครื่องดื่มก่อนละกันค่ะ ฉันเอาสตรอเบอรี่โซดา แกล่ะเอาอะไร
ฉันเอาบูฮาวายแล้วกันค่ะ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
ค่ะ เออนี่แก เคยเห็นท่านประธานคนที่จะมาเซ็นสัญญาไหม
ไม่เคยหรอก แต่ได้ข่าวว่ารุ่นราวคราวเดียวกับบอส แถมได้เซ็นสัญญากันหลายครั้งแล้ว ถึงได้เป็นลูกค้า VIP ไง
หืม แสดงว่าต้องหล่อ รวย แล้วก็สปอร์ตแบบบอสเราแน่เลย
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ นี่เธอ มองอะไรไม่ทราบ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
ไม่มีได้ยังไง ก็ฉันเห็นอยู่ว่าเธอมอง
โทษค่ะ
แหม ก็แค่พวกบ้านนอก คงจะมองว่าเข้าร้านหรูแล้วต้องทำตัวยังไงแค่นั้นแหละ
ทำอย่างกับว่า เรื่องแบบนี้มันทำตามกันง่ายๆอย่างนั้นแหละ
อืม ก็จริงนะ พวกชนชั้นล่าง ยังไงก็เลียนแบบพวกเราไม่ได้หรอก
พูดอีกก็ถูกอีกเยวา
เครื่องดื่มมาแล้วครับ
นี่ทำไมร้านนี้ถึงปล่อยให้คนสกปรกเข้ามาในร้านได้คะ ดูสิ กลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่วร้านเลย
นั่นสิ ดูแต่งตัวเข้าเสื้อผ้าเก่าๆ อย่างกับพวกมือสองตลาดนัด ไม่ได้เข้ากับสถานที่เลย
แต่เขาก็เป็นลูกค้านะครับ
ลูกค้าเหรอ สภาพแบบนี้เนี่ยนะ ลูกค้า ดูก็รู้แล้วว่าไม่มีเงิน
ขอโทษด้วยครับ
นี่ แกว่าอาหารที่มันสั่งมา มันจะมีปัญญาจ่ายไหม
น้องคะ คิดเงินด้วยค่ะ
ได้ครับ
อุ้ยไม่น่าเชื่อ มีเงินจ่ายด้วย
ทั้งหมด 1,200 ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ไม่รู้ว่าต้องทำงานอีกกี่ชาติ ถึงจะได้กินอาหารดีๆแบบนี้สักมื้อ
นี่คุณไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ทำไมต้องมาพูดกันขนาดนี้ด้วย
ทำไม ฉันพูดความจริงมันผิดตรงไหน
สงสัยจะไปจี้ใจดำมันแหละแก ฉันเคยได้ยินนะ ว่าคนพวกนี้นานๆทีจะมีโอกาสเข้ามาในร้านแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมาในพวกแบบโอกาสสำคัญสำคัญนะแก
เช่น พวกวันเกิด วันครบรอบอะไรแบบนี้นะหรอ
ใช่
คนที่เขามีวุฒิภาวะ มีการศึกษา เขาไม่เที่ยวมาดูถูกคนอื่นแบบนี้หรอก หวังว่าพวกคุณจะคิดได้นะคะ เพราะถ้าคิดไม่ได้ ชาตินี้ทั้งชาติ ก็คงจมปลักอยู่กับความคิดโง่ๆของตัวเองอยู่แบบนี้แหละ
มีมันว่าแกจมปลักมันบอกว่าแกเป็นควายอ่ะ
เว้ยฉันรู้แล้วมันว่าเราทั้งคู่นั่นแหละยายบื้อ แกไปไหน โอ๊ยดีนะใช่ไหมแบบนี้ต้องสั่งสอน ว่า
ได้เลยเพื่อน
หยุดนะ นี่พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ
บอสคะผู้หญิงคนนี้เขามาหาเรื่องเราค่ะ
หาเรื่องเหรอ คุณลูกหมูเขาจะไปหาเรื่องพวกคุณทำไม
ทำไมบอกต้องเรียกมันว่าคุณด้วยคะ
นี่ บอสรู้จักมาเหรอคะ
ก็ต้องรู้จักสิ เพราะผู้หญิงคนนี้เขาคือ คุณลูกหมู ลูกค้าที่จะมาเซ็นสัญญากับเราวันนี้ไง
ลูกค้า
ใช่ และทีนี้จะบอกผมได้หรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือพวกเราแค่เข้าใจผิดนะคะ
ใช่ค่ะ คือคุณลูกหมูคะ ฉันขอโทษค่ะฉันเข้าใจผิดจริงๆค่ะ
เข้าใจผิดเหรอ เที่ยวดูถูกคนอื่นทั้งๆที่ไม่รู้จัก ยังกล้าพูดว่าแค่เข้าใจผิดอีกเหรอ
นี่พวกคุณสองคนทำอะไรลงไปรู้ตัวบ้างไหม
ช่างเถอะค่ะคุณปีเตอร์ ฉันว่าฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วเรื่องสัญญาของเราเลยครับ
ลูกน้องคุณทำกับฉันถึงขนาดนี้ ยังคิดว่าจะได้เซ็นสัญญาอยู่อีกเหรอคะ
คุณลูกหมู ใจเย็นๆก่อนนะครับ
วาขอโทษค่ะ วาไม่รู้ว่าลูกค้า VIP จะแต่งตัวธรรมดาแบบนี้นี่คะ
คุณเลยมีสิทธิ์ดูถูกฉันยังไงก็ได้ เพียงแค่ฉันแต่งตัวธรรมดาแบบนี้แค่นั้นเหรอ คุณปีเตอร์คะ
ครับ
ฉันจะเซ็นสัญญากับบริษัทคุณก็ได้ แต่ว่า ฉันไม่ขอร่วมงานกับสองคนนี้ และฉันก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ในข้อหา ทำร้ายร่างกาย
ได้ครับคุณลูกหมู ตามที่คุณลูกหมูเห็นสมควรเลยนะครับ
คุณปีเตอร์คะวาขอโทษค่ะจะไล่พวกเราออกเลยก็ได้นะคะใช่ค่ะแต่อย่าแจ้งจับพวกเราเลยนะคะพวกเราไม่อยากมีคดีติดตัว นะคะขอร้องค่ะ
ไม่น่าทำแบบนี้เลยวะ ทำยังไงเราแกก็เลิกเหมือนกันนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที